ค่ะเดี๋ยวเรามาถามความประทับใจน้องเหลืองกันนะคะว่าทำไมถึงได้เลือกซื้อรถที่เต็นท์วิชิตของเราคะ
ครับก็รถสวยครับ
รถสวย ตอนที่เข้ามาดูรถครั้งแรกความประทับใจตรงไหนคะ
บริการดีครับ
บริการดีน้องปลาเป็นยังไงบ้างคะ
ใส่นิสัยดีครับ friendly ครับ
<laughs>
บริการประทับใจครับ
ครั้งนี้น้องเหลืองใช้เอกสารอะไรในการทำสัญญาคะ
กรีดยางจ้างกับเลี้ยงวัวชนขายครับ
อนุมัติไวไหมคะ
มันมัดไวครับวันเดียว
วันเดียวเลยนะคะ
ครับผม
แล้วน้องเหลืองเดินทางมาจากไหนคะ
จังหวัดตรังครับ
มาจากตรังเลย
ครับผม
หนึ่งรู้จักเต็นท์วิชิตได้ยังไงคะ
มีน้าซื้ออยู่หลายคันแล้วครับ
อ๋อนะเป็นลูกค้าเก่า
ครับผมแล้วลูกค้าก็ซื้อมาสองสามคันแล้ว
เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจเต็นท์วิชิตของเราใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะได้แล้วรับรถคันนี้ไปแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะแล้วก็ราคายางดีตลอดปีนะคะแล้วก็อาชีพเลี้ยงวัวก็ขอให้ได้วัวราคาดีนะวัวอุดมสมบูรณ์นะคะขอบคุณมากนะคะที่เลือกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ